วันนี้พาเจ้าเซียนสอออกต่อครับ ขึ้นแป๊บเดียวครับ ตอนแรกขันโยนนะครับ ผมถ่ายไม่ทัน ตอนนี้เรียกแล้วครับ วันนี้ขอถ่ายใกล้ๆครับ เผื่อมีช็อตเด็ด ยังไม่มีนกป่ามาร่วมนะครับ รอดูผลงานครับ จะมีนกป่ามาร่วมหรือเปล่า ช่วงสายๆนะครับ 8 โมงกว่าแล้ววันนี้ เหมือนมีนกป่ามาขันใกล้ๆครับ มาตามตัวหมายครับ เจ้าสองกุกเสียงกลางไปใหญ่นะครับ โยนหาแล้วครับ นกป่ากุกเดียวครับ เสียงกลางไปใหญ่ นกเขาชวามาก็คูครับ <laughs> ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้ นี่นะครับลีลาเขาครับ มาครับตีตะไลมาแล้วครับ ผมต้องแอบก่อนนะครับ ไม่มีนกมาร่วมเลยครับ ทั้งขันโยนขันเรียก โมโหแล้วครับ ไม่มีนกมาร่วมเจ้าเสี้ยนสอเลยครับ คงต้องย้ายหมายครับ นี่ครับเสียงก็ประมาณนี้นะครับ เสียงกังวานดีครับ มาครับย้ายหมายครับตรงนู้นครับ เหมือนจะมีนกมาร่วมแล้วครับ โอ้เรียก มาครับเจ้าเซียนสอจะทำได้หรือเปล่าครับ เสียงดีครับตัวนี้ มาเข้าร่วมแล้วก็กูใส่แล้วก็หนีไปครับ เขาจะห่วงคู่เขามากกว่าครับ มาคูใส่แล้วก็บินไปหาคู่ตัวเมียนะครับ ยากครับช่วงนี้ต่อนก นกเข้าคู่กันเรียบร้อยแล้ว คงต้องย้ายหมายใหม่ไปที่ใหม่แล้วครับ แถวนี้กินยากครับ เอานกลงย้ายหมายใหม่ครับ ไม่หมานครับวันนี้กลับแล้วครับ ผมพาเจ้าเซียนสอกลับบ้านนะครับ เจ้าเซียนสอนี่บนหัวก็ดำปึ๊ดเลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดู บนหัวนี่เซียนสอดำปึ๊ดเลยครับ ถือว่าเป็นนกมงคลอีกประเภทหนึ่งนะครับ นกต่อนิ่งๆครับ ขึ้นก็ขันเลย นี่เพิ่ง ออกต่อกับผมครั้งแรกนะครับ ยังไม่ชินหน้าชินตา ฝากติดตามผลงานเจ้าเซียนสอต่อไปครับ ยังไงก็ขอฝากช่องบอยนกเขาใหญ่ ฝากติดตามผลงานเจ้าเซียนสออีก สักหน่อยครับ ให้มันชินหน้าชินตาผมก่อนครับ ออกต่อยาวๆแน่ สวัสดีครับ